ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto ยินดีต้อนรับอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการกลับมาที่น่าตื่นเต้นของ SUV ที่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง การผจญภัยและความเชื่อถือได้มานานหลายทศวรรษ นั่นคือ Mitsubishi Montero ปี 2026 หรือที่หลายตลาดรู้จักกันในชื่อ Pajero รถตำนานรุ่นนี้มีประวัติอันยาวนานในการพิชิตเส้นทางออฟโรด คว้าชัยในการแข่งดาการ์และมอบความสะดวกสบายที่มั่นคงสำหรับครอบครัว รุ่นปี 2026 สานต่อมรดกนั้นพร้อมปรับโฉมใหม่สำหรับยุคสมัย ผสมผสานพลังความแข็งแรงเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์โมเดิร์นที่ยังคงให้เกียรติแก่เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ในอดีต เพียงแรกเห็น Montero ใหม่ก็ดึงดูดสายตาด้วยรูปลักษณ์ที่ทรงพลัง เส้นสายตัวถังที่บึกบึนและด้านหน้าที่ออกแบบผสมผสานไฟเลดคมชัดเข้ากับกระจังหน้า Dynamic Shield รุ่นใหม่ของ Mitsubishi นี่ไม่ใช่แค่ SUV ที่สร้างมาให้ดูดุดันเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อพิชิตสภาพถนนที่โหดที่สุด ขณะเดียวกันก็ดูสง่างามเวลาวิ่งในเมือง ซุ้มล้อกว้างระยะใต้ท้องรถสูงและเส้นสายที่ช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้ทั้งแข็งแกร่งและหรูหราในคราวเดียว ใต้ฝากระโปรงมิตซูบิชิจัดเตรียมขุมพลังหลายทางเลือกเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่หลากหลาย รุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 ที่ปรับปรุงประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ขณะที่รุ่นสูงกว่าเพิ่มระบบ Plug-in Hybrid ซึ่งถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก Outlander PHEV ระบบนี้ไม่เพียงแค่เพิ่มแรงบิดสำหรับการปีนทางออฟโรด แต่ยังขับขี่แบบไร้มลพิษและเงียบในเมือง สำหรับใครที่ยังต้องการความทนทานและแรงบิดสูง รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบยังคงมีจำหน่ายในบางตลาด เพื่อรักษาตำนานความเป็นรถลุยตัวจริง ภายในห้องโดยสารผสมผสานความทนทานและความหรูหราได้อย่างลงตัว วัสดุนุ่มสัมผัสเบาะหนังพรีเมียมและไฟตกแต่งบรรยากาศปรับได้สร้างความหรูหราทันสมัยพร้อมหลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดกว้างให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง ที่คอนโซลกลางติดตั้งจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบนำทางที่ปรับแต่งสำหรับเส้นทางออฟโรด และชุดเครื่องเสียงพรีเมียมที่ทำให้การเดินทางไกลเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ยังไม่ลืมความสะดวกสบายสำหรับครอบครัว ด้วยเบาะ3แถวกว้างขวางพอร์ตชาร์จ USB-C หอลายจุดและช่องเก็บของอัจฉริยะ สายออฟโรดจะต้องยิ้มเมื่อได้เห็นว่า Montero 2026 ยังคงรักษาระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในตำนานไว้รุ่นนี้ติดตั้งระบบ Super Select 4WDII ที่ให้ผู้ขับสลับโหมดได้ง่ายดาย ตั้งแต่โหมดขับ 2 ล้อเพื่อความประหยัดจนถึง 4 ล้อเต็มเวลาระบบควบคุม Terrain Control ปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ระบบกันสะเทือนและ Diff Lock ให้เหมาะกับหิมะทรายหินและโคลนพร้อมระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติที่เพิ่มความนุ่มนวลบนทางเรียบ และแข็งแรงขึ้นทันทีเมื่อเจอเส้นทางสมบุกสมบัน ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ก็ครบครันมิตซูบิชิติดตั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนการเตือนจุดบอดและกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมมุมมองสำหรับออฟโรดระบบตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับ และระบบเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ช่วยให้ Montero ไม่ได้มีดีแค่แรงแต่ยังปกป้องทุกชีวิตภายในรถ Mitsubishi Montero 2026 ไม่ใช่แค่รถคันหนึ่งแต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตอันรุ่งโรจน์กับวิสัยทัศน์อนาคตของ Mitsubishi มันตอบโจทย์ทั้งความทนทานความแข็งแรงและความอเนกประสงค์ไม่ว่าจะขับในเมืองเดินทางไกลหรือลุยเส้นทางที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน ด้วยดีไซน์ดุดันเทคโนโลยีไฮบริดห้องโดยสารหรูหราและสมรรถนะออฟโรดที่ไม่เคยสั่นคลอนทำให้ Montero รุ่นใหม่นี้โดดเด่นในตลาด SUV ที่แข่งขันดุเดือด ในขณะที่ Mitsubishi กำลังสร้างเอกลักษณ์ใหม่ระดับโลก Montero ก็ยังคงยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและนวัตกรรมสำหรับคนที่มองหารถที่สามารถพาไปได้ทุกที่